สิ่งบ่งบอกถึงรูปแบบสถาปัตยกรรมของล้านนาที่เห็นภายนอกมีกาแล ไม้แกะสลักลวดลายงดงาม วางไขว้กันบนหน้าจั่วเรือน หลังคาใบตองตึง ซึ่งมาจากไม้ยืนต้นคล้ายต้นสัก หลังคาไม้เรียกว่าแป้นเกล็ด และหลังคากระเบื้องดินขอ ในเรือนมีหิ้งสำหรับวางหม้อน้ำดื่ม เรียกฮานน้ำกิน หากวางไว้นอกเรือนจะตั้งใกล้ทางเข้าบ้านพร้อมกระบวย เรียกว่าตานน้ำ หมายถึงให้ทานน้ำดื่มดับกระหายสำหรับผู้สัญจรผ่านไปมา เป็นการสร้างกุศล และมีหลองข้าวหรือยุ้งข้าวไว้สำหรับเก็บข้าวเปลือกอยู่ใกล้กับตัวเรือน กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย